ตัวใหญ่มาแล้วผอม ผอมจะเล่นด้วยด้วย
ฮะ สายเดียวกันเลยนี่มันเนี่ย
ทำไม
สายเลีย
ไหน
เออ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 
ตาเดียวนั่งเลย
ล้าง
ล่างมึงนี่ ผอมมึงไปดูอะไรผอม ไม่มีใครรักเหรอ <laughs> ไปกินยอดแล้วของเขาน่ะ ถ่ายรูป น่ะเธอไปมันก็ไปแล้ว <laughs> ยอมใจ มันกินชะอมเหม็นมายันนี่ ผอมเหม็นนะกินชะอมมา เอากลัวกลัว กลัวแล้วทำไม หลังจะกิน